โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online สามนะครับ กับผม อาร์ พี Tech Channel นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สาวกเกม FIFA Online สามทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับแลกชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ มาถี่นะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็จะหนักจะเต็มเหมือนเคย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก็อยู่กับชุดแรกนะครับ ก็เปิดหัวด้วยกับมูลค่า สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เอ็ม นะครับสำหรับวันนี้นะครับ quest ที่ใช้นะครับเป็นนักเตะมูลค่า สองล้านห้าไปนะครับ แล้วก็นักเตะ สี่ คนนะครับ ปี สิบหก อี ซี นะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นเรอัลมาดริดกับวาเลนเซียนะครับยังพอมีลุ้นนะครับ มา สอง ตัวเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ก่อนนะครับ แมนยูเป็นชิชาริโต้นะครับ ส่วนมาดริดเป็นโรดริเกสนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดวาเลนเซียก่อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเงินแหละครับ โอ้เป็นดาบิดซิวานะครับบวกเจ็ดนะครับยังพอ ให้ลุ้นนะครับ เดี๋ยวราคายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ มาดริดเป็น อืมลามอสนะฮะ ร้อยห้า เอ็ม เหลือซิลบาตัวเดียวแล้วครับ ราคาเท่าไหร่วะ โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ คุ้มครับเปิดหัวได้ดีครับสำหรับวันนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวออกมาก่อนนะฮะ แล้วก็ไปดูชุดต่อไปกันนะครับ ก็มากันต่อกับชุดที่สองนะฮะ ซึ่งชุดนี้ก็จะ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นดาบิดซิลบานะครับ ซึ่งรอบนี้จะใช้แมวมองมืออาชีพนะครับในการแลกเปลี่ยน quest ที่ใช้ก็คือบวกสองจำนวน แปด คนนะครับ มูลค่ารวมที่ใช้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เอ็ม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอ้า ไม่ครบอีกแล้วเหรอวะ ไอ้สัตว์ หลายครั้งแล้วเนี่ยกูโอ้ใส่นักเตะไม่ครบอีกแล้วนะครับผมขาดทุนอีกแล้วอ่ะกูกูว่านะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูโมนาโกก่อนนะครับ โมนาโกเป็นฟันเกานะครับ ส่วนนักเตะไทยเป็นชาลีชาปุยนะครับ บวกห้านะครับ ส่วนเซิร์ฟเปิร์กศูนย์แปดนะครับ เป็น เงินนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับ โอ้โห ก็ยังดีนะฮะ ได้ทุนมานะครับ โอ้ ผมนึกว่าจะเหลือสัก สองร้อย เอ็ม ด้วยซ้ำใส่นักเตะไม่ครบครับ บ่อยมากสำหรับผมนี้ โอเคครับ ก็เอาเงินมานะครับ ขาดทุนประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับ ไม่เป็นไรครับ ยังดีได้เงินมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคครับ ก็มาดูกันต่อกับชุดที่สามเลยนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะใช้แมวมองกิจกรรมนะครับในการแลกเปลี่ยนนะฮะ ส่วน quest ที่ใช้ก็ใช้นักเตะ สิบ คนนะครับ ตามปีที่ระบุก็คือปี สองพันหก ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ใช้นักเตะบวกห้าจำนวน สาม คนนะฮะ ผมก็จัดไปเลยนะครับสักเจ็ดตัวเลยนะครับ มูลค่าที่ใช้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบหก เอ็ม โอเคครับ เรามาดูกันนะครับ ขอเช็คตัวแป๊บนึงนะครับ พลาดมาหลายรอบแล้ว สิบ ตัวครบนะครับ โอเคครับ กดแลกเปลี่ยนนะครับ เป็นเรอัลมาดริดนะครับอืมโอเคครับเดี๋ยวผมเปิดลาซิโอกับเอเวอร์ตันก่อนแล้วกันนะครับ เอเวอร์ตันเป็นลูกากูนะฮะส่วนลาซิโอเป็นแอนเดอร์สันนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเป็น ซันติกอนซอล่านะฮะ โอเคครับเรอัลมาดริดนะฮะ จะเจ๊งหรือขาดทุนนะฮะ มา โอ้เป็นโรนัลโดนะฮะ ผมยังไม่ได้ดูราคานะฮะ เดี๋ยวขอดูราคา โอ้โห สองร้อย เอ็ม นะครับ ยับครับยับ สองร้อยแปดสิบ เอ็ม ครับทำลายสถิติที่เคยเจ๊งไว้นะฮะโอ้โห สองร้อยแปดสิบ เอ็ม ไอสัตว์เอ้ย โอเคครับผมขอหยาบหน่อยนึงนะครับ โอ้มันมันเจ๊งเจ๊งเยอะจริงๆครับเก็บ สามร้อย เอ็ม ครับ โอ้โห โอเคครับจำเป็นต้องเอามานะฮะ ไหนๆก็ ลงทุนไปแล้วนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โอเคครับก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนต่อไปกันนะครับ โอเคนะครับก็มาดูกันต่อกับชุดที่สี่นะครับชุดนี้ก็จะมูลค่าต่ำหน่อยเนาะก็ มูลค่ามันเจ๊งจากชุดเมื่อกี้นะครับไม่พูดมากนะฮะมาแลกเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ โอ้เป็น Most เอฟ เค นะครับน่าจะเป็นเงินแหละครับ เปิด พี เอช วี ก่อนแล้วกันนะครับ พี เอช วี เป็น ไวนาดุมนะครับส่วน เชลซีเป็น เทอร์รี่นะครับโตริโนเป็นกริ้วกริ้ว <laughs> ผมก็อ่านไม่ถูกนะครับค่อยๆรู้จักคนนี้นะครับ ไม่รู้จักก็อ่านไม่อ่านผิดก็ขออภัยนะครับน่าจะกริ้วแหละครับ กริ้ว โอเคครับมาดูที่ของเราดีกว่านะครับ Most เอฟ เค นะครับว่าจะเจ๊งหรือขาดทุนนะครับ มาเป็นไร โอ้โหเงินนะครับ สองร้อย เอ็ม นะครับ ขาดทุนอีกแล้วนะครับขาดทุนประมาณ หกสิบ เอ็ม นะครับ โอ้โห จำเป็นนะครับช่วงนี้ขาดทุนเยอะมากนะครับ โอเคครับแล้วก็เอามาก่อนนะเอา แล้วก็เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปนะครับ โอเคนะครับมาดูกันต่อกับชุดที่ห้านะครับก็ชุดนี้ก็จะมูลค่าต่ำหน่อยนะครับซึ่งงบผมไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ ผมต้องการทำอีกประมาณสองชุดเนาะเพื่อทำคลิปผมก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าราคามันต่ำไปนะครับ ราคาชุดนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับผมก็จะใช้ แมวมองกิจกรรมนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับโอเคครับก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อืมเป็นแมนซิตี้นะครับ โอ้โห ทำไมใจมันสั่นอย่างนี้ว่ามันรู้สึกสังหรณ์ว่าจะขาดทุนอีกแล้วเนี่ย โอเคครับเปิดเรอัลมาดริดก่อนนะครับเรอัลมาดริดเป็นโอซิลนะครับ อาแจกเป็น สเตเกเลนเบิร์ก โอ้ลิ้นพันกัน สเตเกเลนเบิร์กขออภัยครับลิ้นพันกันนะครับ ก็อ่านไม่ค่อยได้นะครับเพราะลิ้นผมพันกันขออภัยด้วยนะครับ งั้นมาเปิดที่แมนยูเลยแล้วกันนะครับแมนยูเป็น พาชิตเอฟรานะครับ โอเคครับข้ามกลับมาที่แมนซิตี้นะครับว่าจะเจ๊งหรือขาดทุนนะครับหลังจากอภิมหาอภิมหาขาดทุนมานะครับ อือหือ ใจมันสั่นว่ะไม่อยากเปิดเลยมันเหมือนจะขาดทุนอะ มาขาดทุนหรือเจ๊งปึ๊บ ยายาตูเล่นะครับ ยังไม่กล้าดูราคานะครับ โอ้โหขาดทุนนะครับ แปดสิบ เอ็ม นะครับ โอ้ สามชุดหลังนี้รวมๆแล้วประมาณ สี่ร้อย เอ็ม ครับ โอ้ ตาจะไหล ครับจำเป็นต้องมาก่อนนะครับแล้วก็ ยายาตัวเลขบอกห้านะครับมูลค่า หนึ่งร้อย เอ็ม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันนะครับน่าเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับเพราะมูลค่ามัน ต่ำลงมากๆเลยนะครับ เอาละฮะก็มาอยู่กันกับชุดสุดท้ายแล้วนะครับก็ชุดนี้จะมีมูลค่าต่ำหน่อยนะครับซึ่งอยู่ที่ราคาประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับผม ขออภัยนะครับจัดให้ได้เท่านี้จริงๆนะครับเพราะ งบจากเมื่อกี้นะครับเพราะผมก็ หาไม่ได้นะขาดทุนเยอะมากเลยเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้นะครับ โอเคครับผมหามูลค่าเพิ่มได้เท่านี้จริงๆนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับชุดนี้ก็ใช้นักเตะ มูลค่าสองล้านห้าไปนะครับแล้วก็นักเตะจำนวนบอกสามจำนวนสามคนนะครับ ก็เป็นแมมมอง เอ พี นะ โอเคครับ จะเจ๊งขาดทุนอีกปะ รวมๆสามชุดเมื่อกี้ที่พูดที่แรกมานะครับโอ้โหขาดทุนประมาณ สามร้อย เอ็ม เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากเลย ยังไม่ได้กำไรเลย โอเคมาดูครับชุดนี้ว่าจะขาดทุนทิ้งท้ายหรือว่ากำไรครับ โอ้ราคามาทำอะไรตอนนี้เนี่ย ขออภัยด้วยนะที่ผมไม่ใช้บวกสี่คือ ผมจะเก็บไว้ใช้เคสที่มันจำเป็นจริงๆแล้วเพราะบวกสี่มันราคาต่ำๆผมหายากนะครับ ขอขอเก็บไว้ก่อนนะกันนะครับ โอเคครับก็ได้ราคาเพิ่มมานะครับเป็นสองล้านหกนะครับเพิ่มจากเมื่อกี้ประมาณ สี่ เอ็ม นะครับโอเคครับมาดูกันดีกว่า พูดเยอะละ โอ้เวอร์เบสครับ นักเตะไทยด้วย โอเคมีลุ้นมาหน่อยนึง เปิดนาโปลีก่อนแล้วกันนะครับ เป็นคาวานี่นะครับ แมนยูเป็น วานดิสลอยนะครับ โอเคนักเตะไทยเป็น โอ้ชนะที่บวกสี่เลยนะครับ ราคาบอกให้ประมาณ สองร้อย เอ็ม น่าจะร้อยกว่า เอ็ม แล้วครับประมาณนี้นะ ส่วนเวอร์เบสเป็น โอ้มาเชโลครับบวกเงินประมาณ หกสิบ เอ็ม ผมยังไม่ได้ดูราคานะครับ ลุ้นว่ะ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี งั้นเปิดร้ายก่อนละกันนะครับ ประมาณ ร้อย เอ็ม นะครับ บวกสี่ชนะทิพย์นะครับ แสดงว่า ซ้ายมันต้อง แสดงว่า โอ้อะไรวะ <laughs> แสดงว่าด้านด้านซ้ายนะครับ มันต้องดีจริงๆนะครับ ปึ๊บ โอ้โห คุ้มครับ ได้มาประมาณ สามร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็บวกเงินอีกประมาณ หกสิบ เอ็ม นะครับ โอ้โห กำไรประมาณร้อย ร้อยหกสิบนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอ้โห ถือว่าโอเคครับสำหรับชุดสุดท้ายครับ อืม ดีใจ ดีใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะถ้าผมคิดว่าถ้าชุดนี้ขาดทุนนะครับ กว่าจะได้หามีงบมาแลกอีกผมว่าน่าจะใช้เวลานานนะครับ แลกกำไรมาแบบนี้ยังพอไปต่อยอดได้นะครับ โอเคครับ ก็เอามานะครับ โอ้โห โอเคครับ คุ้มค่ามากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าแลกเปลี่ยนนะครับ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนทิ้งท้ายกันนะครับสำหรับ การ stream วันนี้นะครับ มูลค่าก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม นะครับ โอ้เป็นอาแจกครับ เปิดบาซ่าก่อนลาน บาซ่าเป็นเมสซี่นะครับ ส่วนมาดริดเป็นเซอร์กิโลรามอสนะ ส่วนยูเว่เป็นคานาวาโลนะครับ โอเคครับ เรามาดูอาแจกนะครับ จะขาดทุนหรือกำไร โอ้โห ขาดทุนนะครับ ขาดทุนเท่าไหร่วะ โอ้โห ขาดทุนไป สี่สิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม ครับ ประมาณนั้นครับ อืม ก็จำเป็นต้องเอามาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูการแลกเปลี่ยนสักครู่นะครับ ก็ แลกเปลี่ยนนะครับ ใช้มูลค่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับ ก็ใช้แมมมอง วี พี เนาะ โอเคครับ มูลค่าจะต่ำหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ดู อี พี ผมนะครับ ที่มีอยู่ก็ต่ำเตี้ยเรียดินมากนะครับ ถือว่า แย่นะครับ โอเคครับ ครบสิบตัวเนาะ ก็ดู โห เขาว่าเก็บยังไงจะได้อย่างนั้น แหม มาไว้ให้กูสักสามตัวเลย งั้นเปิดเชลซีก่อนแล้วกันนะครับ เชลซีเป็น โซเลนเก้นะครับ น่าจะถูกเนาะ ผมคงไม่อ่านผิดอีกแล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนแมนยูตัวซ้ายเป็น โอ้โรนัลโดนะฮะ ส่วนตัวขวาเป็น มาคิทยานนะครับ อ่ะ แมนยูตัวนี้ ราคาจะเป็นเท่าไหร่ มึงจะกูเจ๊งเลยจะกูขาดทุน มาดู โอ้โหเวโรนี่บวกเจ็ดครับ กำไรนะฮะ กำไรประมาณ เจ็ด เอ็ม นะครับ โอ้ ก็เอามาก่อนนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากกิจกรรมไว้ด้วยครับ กับกิจกรรม หนึ่งพัน Subscribe นะครับ ก็กิจกรรมก็คือให้ทายคำพูดติดปากของผมนะครับจำนวน หก คำนะครับ ก็คือทายไม้ครบจำนวน หก คำเนาะ แล้วก็ กติกายังไงอยู่ใต้คลิปนะครับ พร้อมลิงก์กิจกรรมนะครับ ก็เอาไปโพสต์ในกิจกรรมในแฟนเพจของผมนะครับ ไม่ใช่ว่าโพสต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าหลังจากผ่านคลิปนี้ไปนะครับ ยังไม่มีคนมาตอบเพิ่มหรือว่า ไม่มีคนที่ใกล้เคียงนะนอกจากคนที่ตอบมาแล้วผมก็จะมอบคนให้มอบรางวัลให้กับคนที่ตอบมาใกล้เคียงที่สุดเนาะ โอเคเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากกดติดตาม subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่มีความคิดเห็นหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรในคลิปต่อๆไปก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ต้องขอกล่าวลาแล้วก็ กล่าวขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่รับชมมาตลอดทั้งคลิปครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม